สามร้านที่มาฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์ที่ไรก็ต้องโดนทุกครั้ง ร้านกุ้ยขายข้าวต้มที่ให้เยอะราคาน่ารัก แล้วสั่งเมนูประจำทุกรอบ มารอบเนี้ยเพิ่งเห็นว่าเขามีกุ้ยซีฟู้ดด้วยอะเธอ
หนำเลียบ
ยำปลาสลิดต้มบ๊วยหมูสับคืออร่อยมากซดเข้าไปทีเนี่ยชื่นใจเลย
ยำปลาสลิด
รสชาติจัดจ้านแล้วให้ปลาสลิดมาเยอะด้วยเธอ
หนำเลียบหมูสับ
ผัดมาด้วยแห้งแล้วก็เข้าเครื่องสุดๆเหลือบตาไปเห็นโซนใหม่ น้ำจิ้มของเขาอะอย่างน่ากินก็มาจัดเลยจ้ะ
ตัวน้ำจิ้ม
แซ่บจี๊ดจ๊าดสมชื่อร้านจริงๆ
กินข้าวเสร็จ
นะเนอะมันก็ต้องต่อด้วยของหวานหน่อย
ปลาต้องโกะ
สูตรฮ่องกงที่ทอดมาได้แบบกรอบกรอบ
ตอนนี้
จะชุดละ60 บาท แต่ชิ้นหนึ่งอะใหญ่เท่าหน้า แป้งของเขาอะอร่อยมากเธอ ตัวสังขยาของเขาอะก็จะไม่หวานมาก
กินด้วยกัน
เข้ากันสุดๆ และซื้อน้ำอ้อยล้างปากก่อนกลับบ้าน
ไม่เข้าใจ
ใจตัวเองว่าทำไมน้ำอ้อยต้องร้านนี้แล้วสาขานี้เท่านั้น